ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Yaya Kalaya Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีคอนเทนต์ที่ คิดว่าเป็นมหากาพย์เหมือนกันนะคะ ก็คือเราตั้งใจอยากจะทำเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการแต่งหน้าที่แบบสำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามหาลัยหรือว่าจะเป็นทั้ง เพื่อนๆพี่ๆที่รู้สึกว่าฉันแต่งหน้าไม่เก่งแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องใช้อะไรก่อนแล้วอะไรหลังใช้สีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะตอนที่เราเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เลยจะมาแต่งหน้าแบบขั้นตอนละเอียดยิบเลยนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่กำลังฝึกแต่งหน้านะคะ แล้วเราก็จะมาแนะนำ product ด้วยนะคะว่าเครื่องสำอางยี่ห้อไหนชิ้นไหนนะคะ ที่เหมาะกับคนที่ เริ่มแต่งหน้านะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพราะว่าคลิปนี้จะต้องค่อนข้างที่จะยาวแน่นอนเลยแต่ว่าเราจะพยายามนะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ที่เราจะแต่งหน้านะคะ เพื่อนๆจะต้อง เหมือนเพิ่งล้างหน้าขึ้นมาใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องทำการบำรุงนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดที่เพื่อนๆมีเลยนะคะ ค่ะส่วนเรานะคะใช้เป็นตัวนี้ค่ะของจองแซมุนนะคะ Skin Setting Water Sun Base นะคะ SPF 50+ PA ถึง 4+ เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการ prime ผิวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีรูขุมขนข้างหน้าแก้มกว้าง จมูกก็กว้างตรงนี้ก็กว้างคือทุกที่ที่มันกว้างนะคะ แนะนำก่อนนะคะ ว่าควรที่จะทำให้ผิวนั้นเรียบเนียนก่อนนะคะ สำหรับเราใช้เป็น The Professional Primer นะคะของ Benefit ตัวนี้นะ
อันนี้นะคะเขาก็จะช่วยทำให้การลงรองพื้นการลง cushion ของเราเนี่ยมีความลื่นไหลได้ดีนะคะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ทำให้พวก foundation ต่างๆเนี่ยตกร่องนะคะ ควรที่จะต้องใช้เป็น primer นะคะของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เขาบอกว่าจะทำให้ มันทำให้ skin มัน flawless มากขึ้นนะคะ เราแนะนำว่ายังไงก็ถ้ามีนะคะควรจะต้องใช้นะคะ เพราะว่าจะทำให้การลงรองพื้นอะไรต่างๆของเรา แล้วก็ทำให้มันรองพื้นติดทนนานแล้วก็ไม่เมือกไม่เยิ้มไม่ย้อยนะคะ ระหว่างวันเนี่ยเราคิดว่าตัว primer มีความสำคัญอยู่พอสมควรเลยล่ะ
ก็ตัวแรกนะคะ อันนี้นะเราแนะนำเป็นของ Fit Me นะคะของ Maybelline อันนี้ที่แนะนำเพราะว่า1ละเรื่องของราคานะคะ 2 ก็คือเป็นเรื่องของ texture ของเขา อันนี้ให้ความแบบ smooth เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกันนะ เราก็ชอบเหมือนกันนะตัวนี้นะ แล้วก็ เราว่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนี่ย
ถ้ารู้สึกว่ารองพื้นแบบว่า counter brand เนี่ยมันรู้สึกว่าจะแพงเกินไปดูสินะคะเห็นเขาลื่นมากเลยนะคะ มีความลื่นมากนะคะแล้วก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะเราคิดว่ารองพื้นที่ราคาไม่สูงเป็น drugstore นะคะเราว่าของ Maybelline เนี่ยถือว่า work มากๆนะคะโดยเฉพาะรุ่นนี้นะคะคุมมันนะคะกันน้ำกันเหงื่อนะคะระหว่างวัน
ค่ะรองพื้นยี่ห้อต่อไปนะคะเป็นที่เรารู้สึกว่ามันมีเนื้อสัมผัสที่ดีเช่นเดียวกันนะคะก็คือเป็นรองพื้นที่อาจจะมีราคาขึ้นมานิดนึงนะคะก็คือของ Huda Beauty นะคะ คนไหนนะคะมี budget นิดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ไม่เสียหายนะคะของเขาเนื้อดีมากดีจนแบบ คือตอนแรกไม่คิดว่าของพวกเซเลบริตี้เขาจะดีอะแบบ ของ Huda เขาจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอใช้แล้วมันคือดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราลอง เกลี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะคะเขามีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะถ้าจำไม่ผิดประมาณ40กว่าสีนี่แหละนะอันเนี้ยจะให้ความปกปิดนะคะสำหรับเราเรามีความรู้สึกว่าน่าจะมีความแน่นมากกว่า Maybelline Fit Me ตัวเมื่อกี้นะคะ
ค่ะต่อมานะคะเป็น Foundation ของยี่ห้อShiseido นะคะเป็นรุ่นฝาดำแบบนี้เลยนะเขาชื่อว่า Synchro Skin Cell Refreshing Foundation Oil Free SPF 30 นะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Favorite ของหลายๆBeauty Blogger นะคะไม่ว่าจะของไทยเองหรือแม้จะของต่างประเทศเองนะคะ เราซึ่ง Shiseido เนี่ยก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะคะที่เรา love มากนะคะเพราะว่าเนื่องจากนอกจากจะสกินแคร์เขาจะดีมากๆแล้วเนี่ย ตัวของเมคอัพเองเขาก็ทำได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะตัวนี้มีความลื่น smooth มากๆเลยนะคะ
เขาจะไม่ได้มีความเหลวนะคะเขาดูเหมือนเป็นมี texture ที่เกาะบนผิวนะคะเนี่ยมันลื่นมากเลยเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆแบบได้ลองนะอันนี้เราแบบว่าไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องซื้อจะต้องมีแต่เราอยากให้รู้ว่า texture ที่ลื่นเนี่ยค่ะจะทำให้เพื่อนๆสามารถ control ทั้งแปรงทั้งอุปกรณ์ที่จะใช้บนหน้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เกลี่ยให้รองพื้นเนี่ยมันเรียบเนียนได้เร็วมากขึ้นนะคะก่อนที่จะไป step ต่อไป
ท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับ foundation ที่จะแนะนำกันในคลิปนี้เนาะที่อยากแนะนำให้ หลายตัวนะคะเนื่องจากว่าเพื่อนๆจะได้มีเขาเรียกว่า สามารถที่จะเอาไปตัดสินใจได้มีตัวเลือกเยอะๆนะคะประมาณนี้เนาะส่วนตัวนี้นะคะเป็นของใหม่นะคะล่าสุดเป็น Soft Matte นะคะ Complete Foundation นะคะ จะบอกว่า เป็น Foundation ที่เราก็ตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาน่าจะ matte นะคะ matte ไปเลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ texture ที่ออกมาในสร้างความประหลาดใจมากเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลยเพื่อนๆเราสามารถที่จะใช้นิ้วมือเราเองเนี่ยเกลี่ยบนหน้าได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีฟองน้ำหรือว่าแปรงเลยด้วยซ้ำนะคะเขาแบบว่าเกลี่ยง่ายมากๆนะคะแล้วก็ให้ finish ที่โอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองบีบนิดนึงนะคะอันนี้อย่างที่เห็นนะคะว่าเขาค่อนข้าง liquid เนาะเมื่อกี้มันค่อนไหลลงมาเลยนะคะ ก็ เกลี่ยง่ายสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่านางจะมีความ มี texture ตึบขึ้นมาจาก
ถึงแม้ว่าจะเป็น liquid แต่จะมีความตึบขึ้นมานิดนึงนั่นหมายความว่าเขา pigment นะคะ pigmented นะคะ ก็จะสามารถปกปิดร่องรอยอารยธรรมต่างๆ ได้นะคะ อันนี้จะมีความปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
Foundation ที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนาะน่าจะมีสักแบบนึงแหละ ที่เพื่อนๆน่าจะชอบกันเนาะตามงบประมาณของตัวเองเลยจ้าค่ะนอกจากเราจะแนะนำเป็น foundation แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่สามารถที่จะ control foundation ได้ดี และอยากจะได้อะไรที่มันง่ายมากกว่านั้นนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเลยนั่นก็คือ cushion นะคะตัวแรกนะคะไม่แนะนำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาติด favorite ของ beauty blogger หลายๆท่านนะคะในไทย ซึ่ง รุ่นนั้นก็คือของ Laneige รุ่นนี้นะคะ กล่องสีเขียวอันนี้นะคะสำคัญก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น matte นะคะ เหมาะกับเพื่อนๆที่มีผิวหน้าผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ เขาอาจจะเคลมว่ามัน ไม่ติดมาร์กหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราใช้แล้วมันก็ยังติดอยู่นะคะ อย่างหนึ่งราคาเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ ไม่แพงมากจนเกินไปเนาะ ค่ะต่อมาก็เป็น cushion อีกตัวหนึ่งนะคะของเกาหลีนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใช้บ่อยได้ขนาดนี้พอไปหลังๆ ไปไปมาๆคือใช้ตัวนี้มากกว่าตัวอื่นเลยนะคะ นั่นก็คือของ Etude นะคะ ง่ายมากๆ เพราะว่า เขาไม่มีความหนักมากขนาดนั้นนะคะ ค่อนข้างบางเบาเลยด้วยซ้ำค่ะ ต่อมาที่เข้าวินอีกตัวหนึ่งนะคะ cushion เนี่ยก็คือ เป็น cushion จากเกาหลีอีกแล้วเนาะ <laughs> นั่นก็คือของจองแซมมุนค่ะอันนี้เป็นตัวใหม่ของเขาเลยนะคะ ก็คือ Masterclass Radiant Cushion N2 Vanilla นะคะ เขาใช้ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ texture ของเขาสีของเขาคือเลิศนะคะ
ลักษณะของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีด้านหนึ่งนะคะ ที่ไว้สำหรับเวลาเราเอาขึ้นมาใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าให้ตบก่อนนะคะ บริเวณด้านนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นค่อยลงนะคะ ที่บนหน้าเรานะคะ มันก็จะทำให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ได้ดึงขึ้นมามากจนเกินไปนะคะ
ตัวต่อมาของ cushion นะคะ ก็คือยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็เกือบจะเป็นรองสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ cushion ของ Armani นะคะกระปุกฝาแดงแบบนี้เลยนะ ถามว่า มันเป็นรุ่น My Armani To Go Essence in Foundation Cushion นะคะกับ ตลับเขาค่อนข้างใหญ่กว่าชาวบ้าน <laughs> กว่าตัวอื่นๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีเหมือนตาข่ายนะคะ ที่จะกรองไม่ให้เอาผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยขึ้นมาเยอะจนเกินไปนะคะ เช่น เดียวกันนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือ เกลี่ยง่ายอีกแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ตัวสุดท้ายแล้วเรื่องของ cushion ที่เราอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดีแบบมาแรงแซงทางโค้งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราซื้อมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำการทดลองจนกระทั่งเมื่อวันก่อนนะคะ ได้ทำการลองใช้ของเขาเนาะ คือก็ว้าวอีกแล้วอ่ะ เพราะว่านางทำได้ดีมาก นางคือแบบบางเบาเฉย และที่สำคัญคือนางมีความปกปิดแม้กระทั่งนางบางเบานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตรงนี้เหมือนกันนะคะ ที่เราแบบว่าสามารถมา ก่อนลงผลิตภัณฑ์บนหน้านะคะ ก็คือมาลงเขาตรงนี้ก่อนเนาะ
มันเนียนมากคน มันเนียนจนแบบว่า ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นขอบเป็นเขตของการลงด้วยฟองน้ำค่ะเขาเนียนมากๆเลยนะคะ เกลี่ยง่ายที่สำคัญคือปกปิดนะคะ วิธีการลงนะคะ ก็คือตบให้เพื่อนๆตบ ก็คือวิธีการตบก็จะเป็นวิธีเดียวที่ดีมากๆเลยนะคะ ในการที่จะใช้เกลี่ย cushion นะคะ
ค่ะนี่ก็เป็น finish ที่ได้นะคะ จากการลง cushion ของ Laura Mercier นะคะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนที่เป็นคอนซีลเลอร์เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาของผิวมากนัก หรือแม้กระทั่งรอยดำที่ตาเนี่ยมากนักนะคะ เราก็แนะนำว่าก็ข้ามไปเลย อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยหรือเพื่อนๆท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะมีใช่ไหมคะ รุ่นแรกที่เราจะแนะนำเนาะนั่นก็คือ ของ Hourglass นะคะ Hourglass ตัวนี้เนี่ย
เราจะบอกว่าเนื้อเขาดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีความหนึบขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้เราซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ตรงกับผิวหน้านะคะ เพราะว่าเผื่อจะใช้เวลาแบบเป็นร่องรอยสิว หรือว่าแม้กระทั่งรอยแดงของเส้นเลือดของเรานะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เขาค่อนข้างปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อมาของคอนซีลเลอร์ที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือของ Tarte Shape Tape นะคะ อันนี้เป็นที่โด่งดังมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะดูเหมือนจะเกลี่ยแต่เกลี่ยง่ายมากๆค่ะ ปกปิดได้ดีเช่นเดียวกัน
ต่อมานะคะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ตัวนี้เป็นตัวที่เราหยิบมาใช้บ่อยๆเลยโดยที่บริเวณ ด้านล่างของตานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราใช้เขาตลอด เราไม่ค่อยใช้คนอื่นนะคะ นั่นก็คือของ Chanel นะคะ Le Concealer Le Correcteur de Chanel นะคะ
ตัวนี้คือเจ๋งมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนื้อบางเบานะคะ แต่ปกปิดเช่นเดียวกันที่สำคัญคือความบางเบาของเขานั้น จะไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันตกร่องเห็นไหมเรามีร่องใต้ตาเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็เลยจะไม่ชอบเลยนะคะ เนื้อคอนซีลเลอร์ที่หนักนะคะ ตรงบริเวณใต้ตา
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นเจ้าChanel เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะลงไปที่ ตาอย่างนี้นะคะ ไม่ควรที่จะทำให้มันแบบ ปื้นไปทั้งหมดเนาะ ไม่ควรป้ายให้มันเป็นปื้นๆไปทั้งหมดนะ ก็การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ดูเหมือนว่า ตาของเรามันถูกยกขึ้นเนาะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือแปรงที่
อาจจะไม่จำเป็นถ้าเราไม่มีงบเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีงบขึ้นมาหน่อยนะเราว่าแปรงคอนซีลเลอร์อันนี้นะคะของ Hourglass เนี่ยดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเกลี่ยได้แบบไม่เป็นเส้นนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ต่อมาเป็นคิ้วนะคะ คิ้วเนี่ยเราจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย มีอยู่2แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1ก็คือเป็นแบบที่เขาเป็นดินสอนะคะ แล้วก็มีหัวที่ค่อนข้างเล็กนะคะ เราแนะนำว่าควรจะเป็นแบบที่ค่อนข้างเล็กเลยนะคะ แล้วก็เส้นที่ได้เนี่ยที่เรารู้สึกว่าเรา happy นะกับยี่ห้อนี้ก็คือเป็น Anastasia นะคะค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นเขียนคิ้วที่เราจะแนะนำให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็ต้องมีเป็นตัวแปรงที่หัวตัดแบบนี้นะคะ สีของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Anastasia Dark Brow Brow Powder Duo นะคะ เขาจะให้มา2สีเลยเนาะ ก็คือเราต้องรู้แล้วสีเข้มนั้นฝั่งสีเข้มสำหรับหางคิ้วจนถึงประมาณกลางคิ้วนะคะ ส่วนฝั่งสีอ่อนก็คือส่วนที่เป็นหัวคิ้วตรงนี้เนาะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยนะคะ
ใช้แปรงหัวตัดนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จุ่มไปที่ฝั่งที่เข้มนะคะ เขาจะเป็นลักษณะของสีฝุ่น สีฝุ่นเนี่ยมันทำให้ความรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมากกว่า การเขียนในรูปแบบอื่นนะคะ สิ่งที่เราทำคือเราก็แค่ใช้แปรงเนี่ย ปัดวาดไปที่หางเป็นหนึ่งเส้นก่อนนะคะ อย่างนี้ หลังจากนั้นเขาก็ค่อยเขียนมาข้างบนให้มันบรรจบกัน เส้นสองเส้นข้างล่างนี้กับข้างบนนี้ให้มันบรรจบกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆวาดเขาโดยการค่อยๆขีดเป็นเส้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตามโครงของคิ้วเรานะคะ ค่ะต่อมานะคะจะเห็นว่าเราเว้นเอาไว้นะคะ ที่ตรงหัวคิ้วไว้เนาะ นั่นก็คือเราจะเอาแปรงไปจุ่มเนาะ ลงไป อันนี้เราก็จะมาเขียนต่อจากข้างหลังเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเพียงแค่เราใช้เป็นสีที่มันอ่อนลงนะค่ะหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูแข็งเกินไป มันดูแบบว่าไม่ละมุนนะคะ ให้ใช้ปลายด้านนี้นะคะ ที่เป็น spoolie เนี่ยค่อยๆขยี้เขานะคะเนี่ยค่อยๆปัดเขาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
สิ่งที่เรามองว่ามันค่อนข้างจำเป็นในยุคนี้นะคะ นั่นก็คือการปัดคิ้วตั้งนะคะ ใครๆเขาก็ปัดคิ้วตั้งกันมันเหมือนเป็นแฟชั่นนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะพอเท่านี้แหละ ฉันไม่อยากซื้ออะไรมาก ก็พอได้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากดูเหมือนกับว่าฉันนั้น professional มากขึ้นนะคะ ก็แนะนำนะคะ เป็นตัวปัดตั้ง ซึ่งวันนี้นั้นแล้วก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่มือใหม่สำหรับปัดคิ้วแนะนำว่าเป็นตัวนี้เลย นะคะ ปัดคิ้วของ Benefit นะคะ 24 Brow Setter นะคะ
จะจุ่มให้ดูนะเขาเป็นลักษณะเหมือนเป็นสีใสๆนะคะ แล้วก็ปลายเขาเป็นแบบนี้นะ มีด้านบนกับด้านล่างนะ เนี่ยเราก็ปัดเขาเอาด้านล่างเนี่ยมาปัด แล้วที่สำคัญคือเขาตั้งทั้งวันจริงๆ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของ Eye Shadow นะคะ ซึ่ง เรามั่นใจว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เป็นมือใหม่ในการแต่งหน้านั้น จะต้องมีความงงมากแน่นอนว่า แล้วฉันจะต้องใช้สีอะไร คู่กับสีอะไร แล้วฉันต้องทาแบบไหน ใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นกับเราเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราต้องใช้สีอะไรวะ <laughs> อะไรเงี้ย สิ่งที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบนะคะ ในส่วนที่เป็นอายแชโดว์
ที่หนึ่งนะคะ เป็นลักษณะที่เป็น eyeshadow stick นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า single eyeshadow นะคะ นั่นก็คือ eyeshadow ที่มีลักษณะเป็นหนึ่งสี แล้วก็เป็นตลับหนึ่งตลับนะคะ นั่นก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะ ค่ะ อีกแบบนึงนะคะจะเป็นการลง eyeshadow แบบสีเดียวเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า อย่างเราจะยกตัวอย่างนะคะของ MAC เนี่ย รุ่นนี้นะคะ ชื่อว่ารุ่นอะไรนะ Glow Play Brush นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ brush อย่างเดียวได้นะคะ ในลักษณะที่เป็นเหมือนแบบพวก cream brush ต่างๆเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์มาใช้เป็นสี eyeshadow ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญคือเราจะได้ทั้ง eyeshadow ได้ทั้ง brush ด้วยนะคะค่ะต่อมานะคะก็จะเป็น eyeshadow อีกแบบเป็นแบบสุดท้ายแล้วค่ะที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่า eyeshadow ที่เป็น quad นะคะ ก็คือ quad ก็คือสีนั่นก็คือเขามีทั้งหมด4สีนั่นเองนะคะ มีหลายยี่ห้อและแทบทุกยี่ห้อนั้นก็คือมีด้วยนะ มีแบบสีสีที่สำคัญคือเขาเนี่ยได้ทำการเอาสีเนี่ยมาใส่เอาไว้แบบอย่างประมาณว่าเหมือนเขาคิดให้แล้วนะคะว่ามันจะออกมาเป็นลุคหรือว่าโทนประมาณไหนนะคะซึ่งอันนี้ดีมากคือเขามีทั้ง matte และเขาก็มีทั้ง shimmer นะคะ มีสีที่อ่อนและมีสีที่เข้มที่สุด แต่ถ้าเราอยากจะได้เข้มมากกว่านี้เราก็ลองเลือกหาดูนะเพราะว่าอย่างของ Charlotte Tilbury เนี่ยเขาค่อนข้างมี quad ที่ สีคือเยอะหลากหลายแน่นมากนะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้ สีที่ใช้ตาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นกระปุกนี้นะคะปกติแล้วเรามักจะใช้กระปุกนี้ตลอดเลยอะ <laughs> เวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะที่สำคัญคือเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องมีแปรงเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเป็นมือใหม่นะคะแนะนำว่านี่นิ้วนี่แหละสำหรับ shimmer นั้นมัน the best นะคะ
เราก็จะป้ายเขาลงไปเลย มันไม่มีอะไรยากเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะที่เป็น eyeshadow stick เนาะ ก็เขาก็จะบิดแค่หมุนๆเองเนาะไม่ได้ทำอะไร <laughs> แล้วก็ ป้ายลงไปนะคะ ก็ประมาณนี้
ค่ะสำหรับอายไลเนอร์นะคะที่เพื่อนๆเนี่ยก็ต่างรู้อยู่แล้วนะว่ามันมีประมาณแบบไหนบ้างนะแบบที่เรามักจะเห็นบ่อยๆก็คือเป็น
อายไลเนอร์นะคะที่เป็นแบบแท่งเนาะเป็นเมจิกนะคะนั่นคือเนี่ยเห็นไหมเป็นหัวเมจิกแล้วก็แบบ เขียนว่าเส้นเขียนเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะที่เป็นฝุ่นนั่นเองนะคะลักษณะที่เป็นฝุ่นเนี่ยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยแค่มีแปรงหนึ่งแบบแปรงที่เขาทำเป็นแบบไปซื้อแปรงของแม็กก็ได้ก็บอกเนี่ยขอแปรงที่สำหรับเป็นอายไลเนอร์หน่อยเขาก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้มาเห็นไหมหัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหัวตัดหลังจากนั้นเราก็หา อายแชโดว์สีที่เข้ม นะคะแค่นั้นเองแล้วก็ ใช้เขาในการที่จะเขียนอายไลเนอร์ไป
ค่ะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาเขียนอายไลเนอร์นะจาก อายแชโดว์แบบฝุ่นเนาะของเราก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นยี่ห้อคิโคมิลานโนนะคะ ของอิตาลีแต่ว่าอันสิ่งที่เราจะแนะนำคือเป็นเราพยายามจะบอกว่าให้ใช้เป็น สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำแล้วแต่ที่เพื่อนๆโอเคเลย เราก็แค่ เขียน หลังจากที่ลง cushion แล้วเนี่ยเพื่อนหรือว่าลงรองพื้นแล้วเนี่ยมันแล้วแต่เพื่อนๆนะคะที่ว่าชอบแบบไหนถ้าบางคนก็ผิวแห้งเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะลงแป้งกันนะแต่บางคนที่หน้ามันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลงสักหน่อยละกันนะคะแป้งที่แนะนำนะคะก็จะเป็นแป้งแบบ translucent เลยง่ายๆจะไม่ใช่แบบแป้งฝุ่นลักษณะแบบว่าลอล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นแป้งฝุ่นแบบที่เป็นกระป๋องเขาเรียกว่าอะไรนะของพรอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ดีนะคะก็คือดีเหมือนกันในการที่จะเอามาเซตหน้านะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะแนะนำเชโดว์ละกันค่ะ ค่ะอันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เป็น contour shading ต่างๆนะ contour นะคะก็คือ เป็นการที่จะทำให้ทุกอย่าง มันมีความ shape มันอยู่ใน shape ที่เราอยากจะได้นะคะ
เราทาอายแชโดว์และสีแบบโทน cool tone อะไรอย่างเงี้ย ก็สีที่แนะนำก็อาจจะเป็นสีที่เป็น cool tone เช่นเดียวกันนั่นก็คือเป็นพวกสีน้ำตาลเทาๆค่ะสำหรับ contour นะคะเดี๋ยวเราจะลงเป็น contour ส่วนที่เป็นดั้งก่อนแล้วกันนะเพื่อนจะได้เห็นอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นของยี่ห้อเซซานนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลเทาน่าจะเป็นเบอร์4แหละเราคิดว่าถ้าเราไม่ผิดนะ
ค่ะต่อมานะเดี๋ยวเราก็จะมาปัดขนตาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะเดี๋ยวเราจะดัดขนตารอไว้ก่อนต่อมานะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของ มาสคาร่าละกัน
ตัวแรกนะคะเป็นมาสคาร่าสีเขียวอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะรู้จักกันดีเนาะ มันคือ BQ Cover Mascara นะคะขนตาที่ได้จากอันนี้คือเขาให้ความยาวมากๆนะคะ ยาวเหมือนอันนั้นแล้วมันจะแผ่กระจายเป็นหางนกยูงนะคะ ก็อันนี้ให้แบบนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้กันน้ำนะ ไม่ได้กันเลยอะต่อมาเป็นของอันนี้คือ Maybelline New York รุ่นที่เป็นเขาเรียกว่า Lash Sensational Sky High นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราคิดว่ายังไม่ได้มีขายในไทยนะ ที่แบบว่าในบูธหรือว่าเคาน์เตอร์ที่เขาขายอะโดยทั่วไป อันนี้ก็อาจจะต้อง pre-order อันนี้ทำไมถามมาแนะนำอันนี้ก็ดีมากสำหรับราคาเขาก็ไม่ได้แพงขนาดอันนี้อาจจะ อันนี้คือถูกสุด อันนี้อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะ300-400นะ ก็คือว่าเขาดีในแง่ที่ปัดแล้วขนตา คือใครไม่มีขนตา ก็คืออันนี้ยืนหนึ่ง ก็คือยาวยาวเฟื้อยไปเลยอะยาวเหมือนกัน
ก็ formula ก็จะเป็นแบบไม่ใช่เป็นน้ำน้ำอ่ะ เป็นแบบ
ไม่ได้เป็นน้ำขนาดเมื่อกี้นะคะ ก็อันนี้สิ่งที่ดีคือเวลาปัดเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยเปื้อน ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ แต่ก็มีเปื้อนบ้างนะสำหรับมือใหม่เนอะ
ต่อมานะเป็นยังอยู่ในหมวดของมาสคาร่านะคะนั่นก็คือของแพงขึ้นมานะคะนั่นก็คือของ Gucci นะ
เขาให้เอฟเฟกต์ที่ธรรมชาติอะอันเนี้ย มันไม่ได้แบบขนตายาวเฟื้อยเลยอะไรขนาดนั้นนะแต่ ทาแล้วมันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกแบบมันเป็นธรรมชาติอะให้ความธรรมชาติมากนะคะ ดูเป็นแบบผู้ดีเหรอ <laughs> เรียกว่าอะไรคือมันไม่ได้ดูเป็นอะไรที่แบบเอะอะมากกับสองเหมือนกับสองอันนั้นที่แบบยาวมากอะไรเงี้ยคือ อันนี้ everyday look อะไรเงี้ยคือมันได้หมดเลย เดี๋ยวเราปัดฝั่งนึงเป็นของกุชชี่นะ แล้วก็เดี๋ยวอีกฝั่งนึงแล้วก็เอาไว้เหลืออีกอันนึง
ค่ะสำหรับมัสคาร่านะคะ ตัวสุดท้ายที่เราจะแนะนำเลยนะ นั่นก็คือของ Dior รุ่นใหม่รุ่นนี้เลย ชื่อ Dior Show Iconic Over Curl นะคะ
เขาไม่ได้ ให้เอฟเฟกต์ที่ขนตายาวมากขนาดนั้นแต่สวย งงไหม บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ต้องการความขนตายาวทุกวันอะไรเงี้ยแปรงเขาเป็นอย่างนี้หัวแปรงเป็นอย่างนี้นะคะ formula ก็ไม่ได้เป็นเหลวๆเหมือนกันนะคล้ายๆ formula แบบทั่วไปที่เขาเป็นเดี๋ยวเราจะมา ปัดข้างนี้กันค่ะ
ค่ะใกล้จะจบแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนที่เป็นปัด brush on นะ brush เนี่ย เราก็มีแนะนำเหมือนกันนะ อันนึง อันแบบน่ารักแบบไม่ได้มีราคามากขนาดนั้นนะคะ นั่นก็คือเป็น brush ของ
มูจินะคะร้านมูจินั่นเองซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขายังขายอยู่ไหมในส่วนที่เป็นเครื่องสำอางต่างๆแต่เราจะบอกว่านี่คือดีสีนี้คือแบบ น่ารักคืออย่างที่บอกสีที่ควรจะมีมันก็จะเป็นสีพวกชมพูนมๆอะไรแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้ปัดแล้วมันดูหน้าเด็กปัดแล้วมันดูสดใสเนี่ยปัดตรงหน้าแก้มเนี่ยมันจะดูสดใสมากๆเลยนะคะ
ต่อมานะคะ ก็จะเป็น brush ที่เราว่าแบบว่ามันตลอดมันเป็นอะไรที่แบบทุกคนก็พูดถึงมันโดยตลอดนะคะ แล้วเรามองว่ามันเป็น brush ที่แทบจะใช้ได้กับทุกสีผิว แล้วมันก็สวยด้วยนะคะ นั่นก็คือ brush ของ NARS นะคะ
สำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะต้องใช้สีอะไร ปัด blush on สีไหนจะดีเรามองว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ ใครใครปัดก็คือสวย จริงๆแล้วคือมันเป็นชมพูที่เหลือบทองที่สวยมากนางดูมีความแบบไม่ใช่ทองเอะอะขนาดนั้นนะเห็นไหมมันมีความเล่นแสงอะ
ค่ะต่อมานะคะ เป็น brush ของอันนี้เลยของ Benefit จริงๆแล้วเราไม่ได้จะบอกว่าให้เพื่อนๆอ่ะซื้อ Benefit นะ ซื้อ NARS นะ ซื้อ Muji คือไม่ใช่นะ คือพยายามจะบอกว่าโทนสีประมาณไหนนะคะ มันถึงจะรู้สึกว่ามันใช้ง่ายใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่คือเราใช้ได้หมด อันนี้เป็นของ Benefit นะคะ เป็นสีที่เรียกว่า California นะคะ California นะคะ ขออภัย California นะคะ เขาจะเป็นสีชมพูนะ ส้ม อ่ะ อันนี้มาทางออกส้มนิดนึงแหละ อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวนะ สีเขาก็จะมีความ ขอโทษค่ะ อันนี้นะ ส้มๆนะ มีความส้มๆ แล้วก็นางจะมีความแบบ shimmer อยู่บ้างนะ สีทองๆ แล้วก็ใช้คู่กันกับแปรงที่เขาให้มา คือจริงๆมันใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าจะดูแบบ ดูใช้ไม่ได้ แต่มันคือใช้ได้ อันนี้ที่ดีเลยที่เราชอบก็คือนางไม่มีความแบบฝุ่นเยอะอ่ะ
ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ swatch นี่คือเป็นการที่เราค่อนข้างที่จะวนสีผลิตภัณฑ์นิ้วด้วยนิ้วมือเนี่ยมาทำให้มันแน่นทำให้มันเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลาเราปัดมาบนหน้าเราจริงๆมันจะไม่ใช่แบบอุ้ยเข้มขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาปัด ขออภัย เราจะมาปัดเป็นของ NARS Orgasm ละกันนะคะ เย้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นส่วนของไฮไลท์นะคะ สีหนึ่งที่เราจะแนะนำเลยนะ ก็จะเป็นสีลักษณะที่
ที่เรียกว่าเหมือนเป็นสีแชมเปญ แต่ว่าหรือสีประมาณนี้ก็ได้นะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะสวอชให้ดูนะคะ เป็นสีแบบนี้ เห็นไหม ก็มีความเหลือบชมพูนิดนึงนะก็แชมเปญก็ประมาณนี้แหละนะ ต่อมานะคะเป็นของ Fenty Beauty อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราใช้หยิบขึ้นมาใช้บ่อยมากเพราะว่าเราชอบสีของเขา เขาจะมีสองฝั่งแบบนี้นะสีนี้มันจะดูเหมือนแบบเป็นสีที่คล้ายๆเหมือนแบบ มี pigment ที่หยาบกว่าหน่อยดูละเอียดกว่าหน่อยนะเดี๋ยวเราจะมาสวอชสีข้างนี้กันอันนี้คือให้เอฟเฟกต์ที่ดูสว่างกว่าฝั่งนี้นะอันนี้มันจะดูมีความชมพูติงชมพูหน่อยๆเดี๋ยวเราจะมาสวอชอีกด้านหนึ่งแล้วกันค่ะอันนี้มันเป็นแบบนี้อันนี้มีความเหลือบมากกว่านะ มีความเหลือบมากกว่าฝั่งนี้นะคะ อันนี้มันออกแนวเหมือนขาวๆอ่ะอันนี้มันออกแนวเหมือนจะแบบเหลือบทองๆนิดนึง
ก็คือจะอยากก็กำลังจะบอกว่าโทนที่เพื่อนๆน่ะสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้แหละ ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปัดเป็นของ Chanel นะ สีนี้ค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ นั่นก็คือเรื่องลิปสติกนั่นเองนะคะ เราจะแนะนำเป็นสีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเนื้อ texture ละกันว่าแบบไหนควรจะมีดีนะคะ อาจจะไม่ได้แบบต้องมีตาม ยี่ห้อนี้เป๊ะๆๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ไม่ใช่เนาะ อันนี้มาจากChanel นะคะ Chanel รุ่นนี้
นะคะสีเขาจะแบบนี้ น่ารักมากเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราควรจะ definition เขาว่าเป็นสีอะไร <laughs> เพราะมันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่สีชมพูแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ใช่สีส้มมันเป็นนูดๆนะคะเรียกว่ามันเป็นนูดๆอีกนูดหนึ่งที่น่าจะรอดกันนะหลายๆคนค่ะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นสีที่เป็นไปในทิศทางประมาณนี้นะคะนั่นก็คือเป็นของ L'Oreal Paris นะคะรุ่นนี้นะคะ สี I Explore 116นะคะสีนี้ความ ทึบมากกว่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้ดูเหมือนจะแบบว่าไม่สามารถปิดกลบริมฝีปากได้ทั้งหมดแต่อันนี้มี pigment ที่มากกว่าแต่เขาเบามากเลยนะคะดูเหมือนแบบมันเป็นทิศทางที่แบบย้อนแย้งมากแต่เขาเบาแหละว่าต่อมาก็จะเป็น โทนสีชมพูนะคะที่เราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันนั่นก็คือเป็นของ YSL นะคะแต่อาจจะไม่ต้องเป็น YSL นะแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าโทนสีเขาเป็นยังไงแล้วก็ texture เขาเป็นยังไง อันนี้ก็จะมีความเหมือนชมพูที่ติดแดงๆนิดนึงนิดนึงนะคะเหมือนกลีบบัวอะไรประมาณนั้นที่กลีบบัวที่เข้มหน่อยแล้วก็พอ blend แล้วก็จะเป็นแบบนี้สวยสวยเหมือนกันอันนี้ก็คือถ้าทาแล้วทาปากแล้ว blend ก็คือสวยมากๆเลยนะอันนี้ค่ะต่อมานะเป็นอีกสีชมพูหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มันเป็นลูกรักของเรามากจริงๆแล้วนะคะของยี่ห้อ Armani รุ่นนี้นะคะหน้าตาแบบนี้เลยสีนี้คือสี501นะคะคือเขามีความชมพูที่ ก็จะคล้ายกับตัวนี้เหมือนกัน เนื้อเขาแน่นกว่าอันนี้แน่นกว่านะแต่ไม่ได้หนักกว่านะนี่เนื้อแบบนี้เราจะ blend ลงมาให้ดูตรงนี้ปุ๊บนึงก็คือรู้เลยว่าเขาแน่นมากนะคะแล้วเรามั่นใจว่าเราชอบนะเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะชอบถ้าได้ลองกันค่ะแล้วก็มาเป็นลิปอีกโทนหนึ่งนะคะที่เรามั่นใจว่าอันนี้ก็เหมาะกับใครๆหลายคนต้องมีสักแท่งนึงนะคะก็คือเป็นโทนส้มอิฐนะคะ เพราะว่าโทนเนี้ยมัน31ก็คือมันเป็นโทนที่ทาง่ายทาได้ทุกวัน อันนี้คือแล้วแต่เลยแล้ว texture เขาเป็นเหมือนคล้ายๆ velvet mousse velvet หรืออะไรประมาณนี้ก็ยี่ห้อนี้คืออย่างที่รู้กันนะคะ Oh My Tint ก็คือเขาทำออกมาสีได้แบบนะ แล้วก็ราคาเขาก็ไม่แรงถูกมากนะคะ
ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ มาเป็นอันสุดท้ายแล้ว เย่ ก็คือเป็นลิปที่เป็นลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของBobbi Brown นะคะ ที่เป็นรุ่น All Lux Defining Lipstick
อันนี้มันดีตรงที่ว่าเขาเป็นหัวลักษณะนี้ แล้วมันก็เป็นหัวที่สามารถที่จะ เหลาได้ เพราะว่าที่ตูดเขามีตัวกบเหลาตรงนี้เวลาที่มันทู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถทำให้ขอบปากของเราเนี่ยมันชัดคม อันนี้เป็นสีแนวเหมือนแบบ ก็คล้ายๆกันกับอันนี้เหมือนกัน <laughs> คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันจะอมเหมือนแบบอมแดงเสียมากมากกว่าอันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะทาเป็นสีนี้แหละ ให้ดูนะว่าเขาง่าย ยังไงเนี่ยเห็นไหม
ก็ จะแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเลือกสีนี้มาเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างโดดเด่นเนาะ ที่จะทาแล้วก็ finish look ได้โดยที่รู้สึกว่ามันมีอะไรบนหน้าบ้างนะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามัน แฟลตแบนหมดเลย มันอ่อนหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าเนี่ยเราควรจะให้มีอะไรสักอย่างหนึ่งป๊อป อย่างเช่น ถ้าตาเราไม่ได้ดูป๊อปมาแบบว่าใช้สีที่มันแบบป๊อปขึ้นมาเนี่ย ปากก็ควรที่จะมานะคะ เราหวังว่าคลิปนี้ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยแต่งหน้ากันได้สวยขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันเลยจ้า วันนี้ไป finish look กันนะคะ